กว่า สี่สิบเก้า ปีที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ยืนหยัดรับใช้นำเสนอข่าวข้อเท็จจริง เพื่อสู่สายตาพี่น้องประชาชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยมีผู้อ่านเป็นผู้คอยสนับสนุนในการนำเสนอความจริง ขณะเดียวกันด้วยปณิธานอันแรงกล้าของนายห้างแสงเหตระกูลผู้ก่อตั้ง ที่ว่าหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นของทุกคน ทำให้หนังสือพิมพ์เดลินิวส์มุ่งมั่นนำเสนอข่าวสารที่เป็นความจริงสู่สาธารณชนอย่างเต็มกำลัง เดลินิวส์ได้ก้าวมาถึงจุดครบรอบ สี่สิบเก้า ปี และกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งทางเดลินิวส์จะตอบแทนผู้อ่านด้วยของขวัญชิ้นพิเศษ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้ในหน้าหนังสือพิมพ์ศุกร์นี้ แต่รับรองได้ว่าทรงคุณค่าแก่การเก็บรักษาและสะสม